สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตเรดาร์ฝนแลงนี้ 30 กันยายน 2568 ฝนหลายฝนแฮงเนาะพี่น้องเนาะ เนื่องจากพายุดีเพรสชันบัวลอย ตอนนี้ก็อยู่แถวประมาณเมียนมาและก็ลาวตอนบนเนาะ และจะอ่อนกำลังลงเรื่อยๆ เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ กำลังแฮงก็สิส่งผลให้ภาคอีสานของเฮาจะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ เฮาไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ เฮามาเบิ่งที่ฝนอ่อน ฝนอ่อนแลงนี้อยู่ที่อำเภอโพนนาแก้ว กุดบาก ภูพาน จังหวัดสกลนคร สามชัย สมเด็จ นาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ ดงหลวง คำชะอี จังหวัดมุกดาหาร นาแก จังหวัดนครพนม โพธิ์ไทร เกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด พิมาย จังหวัดโคราช นางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ท่าตูม สนม ปราสาท สำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ ไพรบึง กันทรลักษ์ พายุ น้ำเกลี้ยง กันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ นาจะหรวย บุณฑริก นาเยีย ตาลสุม ดอนมดแดง ตระการพืชผล วารินชำราบ เมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี กลุ่มฝนปานกลางอยู่ที่อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ เสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ เขมราฐ กุดข้าวปุ้น ทุ่งศรีอุดม น้ำยืน สว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานี เฉลิมพระเกียรติ ละหานทราย พลับพลาไชย จังหวัดบุรีรัมย์ พนมดงรัก เมืองสุรินทร์ จอมพระศรีณรงค์ สังขะบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ ปางกู่ขุนหาญ ศรีรัตน โนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษ กลุ่มฝนหนักอยู่ที่อำเภอบ้านกรวด ประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ขุขันธ์ ภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ สำโรง เดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีจ้า จั่งใดก็ระมัดระวังในส่วนของพื้นที่ที่มีฝนตกหนักจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ